ปราณอัศนี กระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาดต่อเนื่อง หกครั้ง
NEGIKILEN
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้สีผมที่ต้องการเรียบร้อยจริงๆเนี่ยถัดจากที่ทำผมตอนนั้นน่ะเป็นอาทิตย์เลยนะ เพราะว่าอ่าเราติดในเรื่องงานแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยมาทำในวันหยุดแล้วกันนะฮะ ก็เนี่ยตอนนี้สีผมก็จะได้โทนประมาณใกล้เคียงแล้วนะครับ ก็คือข้างบนสีสว่างนะครับ ส่วนตรงด้านปลายเนี่ยเป็นสีเข้มๆหน่อยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวสิ่งที่เหลือก็คือเราจะมาทำการแต่งหน้ากันนะครับ แต่งหน้าแล้วก็ตัดแต่งทรงผมนะครับ ให้มันเข้าที่เข้าทาง เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นตัดแต่งแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวอันเนี้ยเราจะลองฉีดสเปรย์แล้วก็ใส่เยลให้มันให้มันเหมือนเลยนะครับ แล้วก็จะตัดออกมาให้มันเหมือนที่สุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมารอติดตามชมกันแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวจะทำการแต่งหน้าก่อนแล้วกันครับ เป็นครั้งแรกที่แบบแต่งหน้าสไตล์แบบคอสเพลย์หรือเปล่า
ไม่
เอาเคยแต่งด้วยเหรอ เคยแต่ง
เคยแต่งให้หมาที่บ้าน
แต่งเป็นอะไร
แต่งให้หมาเป็นหมาในการ์ตูนไง
อืม แต่แต่งคนอ่ะ
อยาก
ยังไม่เคยใช่ป่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะว่า แล้วนี่ใส่แมสทำไม
กลัวโควิด
กลัวโควิดหรือไม่ได้แต่งหน้า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันดีกว่าครับ แล้วมาดูกันว่าออกมามันจะเป็นไงคือต้องแต่งหน้าก่อนทำผมนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโบะแป้งไม่ได้นะครับ ไป เราไปแต่งหน้ากัน โอเคครับ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราจะมาตัดผมกันต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้หัวผมหนามากเลย ขนาดกัดแล้วนะ มันก็ยังแบบเวลากัดผมเนี่ยผมมันจะบางลงใช่ไหมทุกคน แล้วผมมันจะยาวขึ้นเหมือนยืดผมนั่นแหละ แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนผมหนานะครับ มันก็เลยฟูฟ่อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้สเปรย์ สเปรย์ตัวนี้ มันคือสเปรย์อะไรอะ
ก็สเปรย์จัดทรง
หรอ ก็เป็นเหมือนสเปรย์เจลอะไรเงี้ยหรอ ฉีดทั่วหัวเลยแล้วก็ทำให้ผมมันเรียบนะครับ แล้วก็ทำการตัดให้มันเข้ารูปนะครับ เหมือนกับเซ็นอิทสึนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เป็นไก่
ตัดออกมาจะเป็นยังไงนี่ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน ก็เนี่ยแหละหน้า เอ่อเดี๋ยวเราเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนชุดนั่นเองนี่เราก็ได้ทำการสั่งชุดมาแล้วนะครับ เป็นชุดแบบครบเลยนะฮะก็จะมีด้านในก็จะเป็นแบบเสื้อที่เป็น เสื้อของหน่วยพิฆาตอสูรนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อฮาโอริมีเข็มขัดมีอะไรครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันดีกว่าปะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็แต่งตัวออกมาเป็นเซ็นอิทสึเรียบร้อยแล้ว นี่โหดูครับเป็นไง เราก็กลายเป็นหน่วยพิฆาตอสูร ที่เป็นเซ็นอิทสึแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะฮะเรายังไม่ได้ ถือดาบเพราะว่าดาบ ส่งให้ผู้โชคดีแล้วครับก็ ก็เลยทำให้เรายังไม่มีดาบที่จะเอามาเข้ากับชุดแต่ไม่เป็นไรครับขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะทั้ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คนที่มาร่วมเล่นกิจกรรมนะครับ สามแสน subscribe แจกดาบไม้โอ้โหก็แจกของกันเยอะแยะมากมายเลยเป็นสิบรางวัลเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมแล้วขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องๆทุกคนที่ได้ของรางวัลไปด้วยนะครับผมตบมือนะครับก็สำหรับน้องๆคนอื่นนะครับที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มเกมมือถือดาบพิฆาตอสูรนะครับก็เข้ามาแวะเวียนพูดคุยกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่ NEGI จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ไปรอเล่นกิจกรรมกันได้เลยนะครับในกลุ่มเกมมือถือดาบพิฆาตอสูรโอ้โหเป็นไงโอ้โห ใครๆก็สามารถเป็นเซ็นอิทสึได้นะฮะโอ้โหดูนี่ดูทรงผมด้วยนี่ สุดยอดเนซึโกะจังจ๋า อ่ะลองทำท่าแบบไม่มีดาบแล้วกันนะฮะปราณอัศนี กระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาดต่อเนื่อง หกครั้งอี อย่างเท่อันนี้คือแบบไม่มีดาบนะฮะก็เดี๋ยวไว้ในคลิปต่อไปเนี่ยพี่ NEGI จะลองมาทำคลิปว่าถ้าเราสามารถใช้ปราณอัศนีในชีวิตจริงได้จะเป็นยังไงเออนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาลองทำ ซี จี ก็นี่พี่ NEGI มีฉากเขียวมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวจะมาลองทำ ซี จี ว่าถ้าเราลองใช้ท่าเนี่ยแล้วทำ ซี จี ออกมาเนี่ยมันจะได้ขนาดไหนมันจะได้สวยขนาดไหนนะครับเออแล้วก็พี่ NEGI ก็จะเอานั้นอ่ะไปใช้เป็นอ่าเป็นภาพในการเปิดเปิดคลิปด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะเอาไว้เอาภาพไปใช้ในการเป็นหน้าปกของ YouTube ด้วยอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันในคลิปหน้ากันให้ดีนะคะนะฮะทุกคน เราเจออสูร อสูรแบบสัตว์ร้ายมากทุกคนดู นู่นซูมไปดูดิซูมไปดู ซูมยัง
จับกิ่งไม้
ซูมซูมยัง
ซุ่มตรงไหนอะ
ข้างบน นี่ ซูมไปดูดิอสูร
ไปไหนแล้วอะ
เธอก็ซูมออกมาดิซูมอ่ะไหนอ่ะ
อสูรนอนอยู่อะ
นี่อสูร มันคือสัตว์ร้ายเพราะฉะนั้นเราจะต้องปราบมันครับทุกคน การอัศนี กระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟ้า คนดูช่วยด้วย ช่วยด้วย ทันจิโร่ช่วยด้วย ช่วยด้วยอ้า อ้า อ้า เหม็นบางเหม็น บางเหม็น โอ้ยทุกคน ผิดด้าน เอาจริงๆก็ ใช้ยืมดาบโยริจิมาใช้ก่อนนะครับเพราะว่า ดาบเซนิสึส่งให้ ผู้โชคดีนะครับให้น้องที่มาร่วมกิจกรรมไปแล้วนะครับก็เลยไม่มีดาบเอามาคอสไว้เดี๋ยว เดี๋ยวหามาใหม่แล้วกันนะฮะอันนี้ก็โยริจิไปก่อนคร่าวๆเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปทำต่อกันในคลิปหน้าครับโอเคเราเข้าข้างในกันดีกว่าร้อนและถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง NEGIKILEN ด้วยนะครับมุ่งสู่ ห้าแสน Subscribe ไปด้วยกันผมขอสัญญากับทุกคนนะครับว่าผมจะพาทุกคนไปที่ถึงหนึ่งล้าน Subscribe ให้ได้นะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวในครั้งหน้าคอนเทนต์ดาบพิฆาตอสูรจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันให้ดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับปราณอัศนี กระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาดต่อเนื่อง หกครั้ง